สบายดี มาพ้อกับบ่าวชาตรีคือเก่าเด้อ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อ มื้อนี้บ่าวชาตรีได้มาแต่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้อง กะได้ขึ้นทางด่วนเนาะพี่น้อง กำลังสิขึ้นทางด่วนเนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวชาตรีที่ได้เห็นทางด่วนประเทศไทย ป๊าด จะแม่นว่ากว้างใหญ่ขนาดเลย แนมลงไปนี่สูงขนาดเลยพี่น้อง ป๊าด บัดเฮาอยู่ทางเทิงแนมไปแบบเห็นตึกเห็นหยัง ป๊าดโท้ สวยงามขนาดเลย เป็นอีหยังที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจขนาดเลยนะ แนมลงไปข้างล่างนี่แบบหัวใจวายเลยนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นโรคหัวใจ <laughs> มันค่อนข้างสูงขนาดเลยพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งระหว่างถนนกับตึกเนาะ น่าสิประมาณสักเกือบๆ ตึก 10 ชั้นประมาณนี้นะ ถ้าเดาบ่ผิดเนาะพี่น้อง มันสูงขนาดนั้นเลยเนาะ ก็เลยแบบว่า โอ้ บ่อยากคิดสภาพถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าตกลงไปเนาะพี่น้อง โอ้ อันตรายขนาดเลย ซึ่งเป็นทางด่วนที่แบบว่ามาจาก บ่าวชาตรีก็จำบ่ได้เนาะ น่าสิมาแต่ทางฉะเชิงเทรา แล้วก็เข้าขึ้นทางด่วนลาดกระบังอีหยังนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ลงเข้าพระราม 9 อีกบ่ ประมาณนี้นะ บ่าวชาตรีก็บ่ค่อยฮู้จักเส้นทางปานใดหั้นนะ ประมาณนั้นที่แนมเบิ่งในป้ายเนาะ คันเว้าผิดเว้าถืกก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่า โอ้ ขึ้นมาข้างบนแล้วแนมลงไปนี่มันแบบสามารถเห็นวิวกรุงเทพค่อนข้างแบบว่ากว้างเลยเนาะพี่น้อง เป็นสิ่งที่สุดยอดหลายสำหรับสายตาของบ่าวชาตรี แนมเห็นแล้วแบบปลื้มปีติเลยนะ แบบงาม จากเด็กบ้านนอกที่ว่าอยู่แต่แบบในป่าในเขา ก็เส้นทางก็มีอยู่ แต่ก็บ่เคยได้ขึ้นสูง ในบ่อนที่บ่าวชาตรีขึ้นสูงก็คือขึ้นภูเขาเนาะพี่น้อง แล้วก็แนมลงมาเห็นแบบว่าต้นไม้นานาชนิดอีหยังซี้นะ ธรรมชาติเนาะ แต่ก็ซึ่งแตกต่างจากในกรุงเทพ ถ้าเฮาขึ้นที่สูงแนมลงมาก็สิเห็นแต่ตึกแต่อีหยังจั่งซี้เนาะ ก็มันก็คนละแบบ คนละวิว สำหรับคนที่อยู่ในเมืองก็อาจสิเบื่อความแออัด เบื่อความ สิว่าจั่งใดวะ มลพิษ เบื่อชีวิตในเมืองจั่งซี้นะ แต่ว่าสำหรับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเข้ามาก็ เฮาก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นในสิ่งที่เฮาเห็นเนาะพี่น้อง ก็เฮาบ่เคยเห็นเนาะ จั่งใดก็คันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าดราม่าเด้อ ทั้งฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะพี่น้อง คนเฮาบ่ได้ไปเห็นอีหยังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างดอก เกิดมาก็ได้อยู่แต่ในที่ตัวเองอยู่จั่งซี้นะ น้อยจั่งสิได้เห็นโลกภายนอก การที่เฮาได้เห็นโลกภายนอกก็มันเป็นการเปิดประสบการณ์ แล้วก็เปิดมุมมองความคิดต่างๆ ในสิ่งที่เฮาบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง ແຕ່ກະເຮົາຢູ່ໃນກອບຂອງເຮົາ ເຮົາກໍຊິຮູ້ແຕ່ໃນກອບຂອງເຮົາ. ເຮົາອອກມາຂ້າງນອກ ເຮົາກໍຊິເຫັນໂລກພາຍນອກຍິ່ງຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ. ກໍຢ່າດຣາມາກັນ ເພາະວ່າຄລິບກ່ອນໆນີ້ມັນຊິມີແບບວ່າ ຄົນເຂົ້າມາຄອມເມັນປະມານວ່າ ບ່າວຊາຕີແບບຊົມປະເທດໄທຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກະຄັນວ່າຈັ່ງຊັ້ນກະໃຫ້ຕາຍຢູ່ປະເທດໄທເລີຍຊະ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງເປັນຄຳເວົ້າທີ່ບໍ່ໃຫ້ກຽດກັນ ແລ້ວກະເປັນຄຳເວົ້າທີ່ຄ່ອນຂ້າງຫຍາບຄາຍ ແລ້ວກະຢຽດຫຍາມກັນເກີນເນາະ. ສຳລັບຄອມເມັນນີ້ກະບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທດອກ ເປັນຄອມເມັນທາງຝັ່ງລາວເນາະ. ສ່ວນໃຫຍ່ແລ້ວຄອມເມັນລົບໆແບບນີ້ຊິມາຈາກພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ, ແຕ່ວ່າຄົນດີກໍມີຫຼາຍ, ແຕ່ວ່າສ່ວນໃຫຍ່ແລ້ວຄອມເມັນປະເພດແບບນີ້ຢາກມາແຕ່ທາງ ສປປ ລາວເນາະ. ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າດູຖູກບ້ານຕົວເອງ, ແຕ່ກໍຢາກໃຫ້ກຽດກັນແດ່ໃນການຄອມເມັນເນາະທຸກຄົນ. ກະໄອ້ທີ່ແນມເຫັນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຫວ່າງໜຶ່ງຫັ້ນນີ້ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າມັນເປັນຫຍັງ, ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ກໍຄອມເມັນແດ່ເດີ. ຄ້າຍໆອົງທາດອີ່ຫຍັງບາງຢ່າງນີ້ນະ. ອັນນີ້ກໍໜ້າຊິເປັນແບບວ່າຊານຊາລາລົດໄຟເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຊິແມ່ນນະ ບ່າວຊາຕີເດົາໆໄປນະ ມັນຕ້ອງສວຍງາມອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າໃນກ້ອງນະ ມັນກໍສີມັນຊິແບບຕ່າງໆແດ່ຈັກໜ້ອຍຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າແນມດ້ວຍສາຍຕາເປົ່ານີ້ ຂ້າງນອກນີ້ ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີ ແບບເຮົາເຫັນແຕ່ຕຶກ ໂອ້ ມັນສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ບ່າວຊາຕີກໍນັ່ງແບບຊົມວິວຂ້າງທາງ. ບ່າວຊາຕີມັກນັ່ງລົດແບບວ່າຂ້າງທີ່ຕິດກະຈົກນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຝັ່ງທີ່ແບບວ່າຕິດກະຈົກນະ. ກໍນັ່ງໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິລົງທາງດ່ວນແລ້ວເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າລົງຖືກຫວ່າງໃດຫັ້ນນະ. ກໍ ໂອ້ ຖະໜົນກວ້າງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າລົດກໍຍັງຕິດຢູ່ເດ້ລະ ບາງຊ່ວງບາງຕອນລົດກໍຍັງຕິດນະພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດວ່າຖະໜົນກວ້າງ ເລນໃຫຍ່ຈັ່ງຊີ້ນະ. ສຸດຍອດເລີຍ ເປັນສິ່ງທີ່ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈເນາະ. ນີ້ກະຕຶກອັນນີ້ເນາະ ໜ້າຊິຢູ່ຝັ່ງທາງກຸງທົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແບບອາລົມແບບໃນໜັງທຣານຟອມເມີນະພີ່ນ້ອງ <laughs> ກໍຄືແບບຢູ່ຮົງກົງຫັ້ນນະ ຕຶກນີ້ ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີ ຕຶກສຸດຍອດເລີຍ ສີສັນສົດໃສງາມອີ່ຫຼີ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຊາຕີໄປກ່ອນລະ ຢ່າລືມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຊາຕີແດ່. ບາຍບາຍ.